พี่แม็กซ์จากเพจ
เพื่อนพาเที่ยวนิวยอร์ก
เพื่อนพาเที่ยวนิวยอร์กเดี๋ยววันนี้จะให้พากินพาเที่ยวแล้วก็พาดูของในย่านควีนส์
อันนี้จะเป็นคอนเซปต์เหมือนร้านข้าวแกงเมืองไทยเลย ราคาไม่แพงแล้วก็อิ่ม
หลับตาสั่งได้แล้วไหมครับเนี่ย
ใช่บ่อยมาก
นี่เป็นแกงไตปลาเหรอ เผ็ดเลยอ่ะอยากกลับบ้านอ่ะให้มากินร้านเนี้ยรสชาติแบบไทยเลยอ่ะทำไมถึงมีคำว่า Little Thailand ตรงนั้นนะพี่
เพราะว่ามันก็มีร้านไทยหลายร้าน แล้วก็คนไทยก็อยู่ตรงนี้เยอะ
วัดพุทธไทยถาวรวนาราม
ที่นี่ก็มีพระแก้วมรกตอยู่ ก็เรียกว่าเป็นที่พึ่งของชาวพุทธเรา
ซูเปอร์ที่ขายของไทยๆนะครับอันนี้คือแบบประเทศไทยเลยกาแฟนะครับก็มีนะฮะมีแกงด้วยนี่ไข่พะโล้ไตปลาจับฉ่ายแกงเลียงครบจบจริงๆ
ไม่มีแหนมด้วย
แต่ว่าคนไทยอยู่ย่านนี้ไม่อดตายนะครับ มีทุกอย่าง สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้คือแบบเป็นวันที่น่านอนมากแบบ ฟ้าครึ้มฝนตกนะฮะ วิวข้างหน้า คือวันนี้นะครับนัดมีนัดพี่คนหนึ่งเอาไว้นะฮะที่เขาอยู่ในย่าน Queens แล้วก็ได้ยินมาว่า Queens เนี่ยมันเป็นย่านที่แบบคนไทยอยู่เยอะมากแล้วก็มีร้านข้าวแกงอร่อยๆร้านนึงนะครับอยู่นิวยอร์กมา 4-5 วันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ข้าวแกงมันต้องเข้าแล้ว มีวัดไทยแบบว่าไป เป็นวัดแบบจริงๆเลยนะไปนั่งสมาธิไปทำบุญไปอย่างนั้นได้เลยแบบมีความแบบไทยแล้วก็มีแบบพวกซูเปอร์ไทยด้วยก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไป ดูชีวิตของคนไทยในนิวยอร์กในย่าน Queens กันว่าเขาเป็นยังไงนะครับตอนเช้าเนี่ยนะตื่นเร็วมากแล้วตื่นเช้ามามันก็ไม่มีอะไรกินเราก็เลยนั่งรถไฟมา1สถานีมากินเบเกิลที่ชื่อร้านว่า Ruts and Daughters นะครับเป็นร้านที่เปิดมาแล้วกว่า111 ปีแล้วแบบอร่อยมาก นี่ตัวนี้แซลมอนโคตรดีแซลมอนสดมากเสร็จปุ๊บก็ไปกินกาแฟร้าน Blue Bottle Coffee นะครับอร่อยเหมือนกัน ขอขึ้นรถไฟก่อน ฝั่งไหนอะ อันนี้ปะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แม็กซ์แล้วนะครับเย
เย้สวัสดีคร้
สัวัสดีครับพี่แม็กซ์ชื่อจริงชื่อส่วนสูงเท่าไหร่
บ เฮ้ย
รองเท้าเท่าไหร่
เฮ้ย <laughs> ละเอียดไปหรือเปล่า
พี่แม็กซ์จากเพจ
เพื่อนพาเที่ยวนิวยอร์ก
เพื่อนพาเที่ยวนิวยอร์กพาเที่ยวอย่างเดียวมีพาไปอย่างอื่นบ้างไหม
พาเที่ยวอย่างเดียว เฮ้ย <laughs> อ๋อ
พากินไงพากิน
โอเคโอเคก็ทำเพจเพื่อนพาเที่ยวนิวยอร์กนะมันก็แนะนำที่กินที่เที่ยวแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการมาเที่ยวนิวยอร์ก
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่มาเที่ยวนิวยอร์กก็ลองไปตามกันไปได้ ก็จะมีคอนเทนต์ที่มีประโยชน์
คือตอนนี้เราอยู่กันที่ย่าน Queens ใช่ไหมครับมันควีนมี
ใช่
S ไหมนะ
Queen มี S
Queens เนาะอยู่ที่ย่าน Queens คือถ้าเกิดว่าพูดถึงนิวยอร์กเนี่ยมันก็จะหลักๆมันจะมีบรุกลิน
Queens อืม
แมนฮัตตันแล้วก็ Queens ไหมครับ
อืม Queens แล้วก็มี Bronx
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่แม็กพากินพาเที่ยวแล้วก็พาดูของในย่าน Queens เดี๋ยวร้านแรกที่เราจะไปเนี่ยเป็นร้านอะไรครับ
ก็เป็นร้านข้าวแกง อันนี้จะเป็นคอนเซปต์เหมือนร้านข้าวแกงเมืองไทยเลย
อืม
เวลาที่เราอยากกินอะไรง่ายๆ ราคาไม่แพง
อืม
แล้วก็อิ่ม
อืม
ก็คือต้องร้านนี้เลย
อืม แล้วทำไมคนไทยถึงอยู่นี่เยอะอะครับ
ค่าเช่าหรือว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพในควีนมันจะถูกกว่าในแมนฮัตตันแน่นอน เพราะว่ามันจะออกมานอกเมืองหน่อย
ถูกกว่าเยอะไหม
ถูกกว่าก็อย่างค่าเช่าห้องสมมุติแบบสตูดิโอหรืออะไรอย่างเงี้ยในแมนอาจจะแบบ2,000 3,000ตรงนี้ก็อาจจะ1,400 อะไรประมาณเนี้ย
อืม อื ม
เพราะว่าคือนิวยอร์กอ่ะบอกก่อนว่าคือถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบอยู่ใกล้ subway ก็ถือว่าสะดวกเพราะว่ามันเป็นระบบเดียวกันแล้วก็เดินทางเชื่อมต่อกันได้หมดเลย
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นก็เน้นแค่แบบที่พักที่ไม่ไกลจาก subway
เออจริง
คือพอถึง subway แล้วเราจะไปไหนก็ได้แล้ว
2.9 เหรียญตลอดสายไป
ใช่กี่สถานีก็ได้
ทุกทุก คือนั่งจะไกลแค่ไหนกับ2.9 เหรียญ
ใช่ คือมันก็ครอบคลุมทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสะดวกแค่ใกล้ subway
เอออ่าก็คือมาอยู่นี่อาศัยนี่แล้วก็ค่อยวืบเข้าไปข้างในเมืองไปทำงานไปอะไรที่นี่
จะไปเที่ยวจะไปทำงานก็ได้หมดเลย
อ่า โอเคโอเคโอเค ไหนพี่แม็กร้านนี้เด็ดยังไงฮะแม่ค้าหรือเปล่า
แม่ค้าก็เผ็ด
<laughs> สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อ่าคุณแม่ค้าชื่ออะไรครับ
วาดค่ะ
ชื่อวัดเหรอครับ
วาด
ชื่อวาดอ๋อชื่อน่ารักจังขายข้าวแกงมากี่ปีแล้วครับ
จ้า ร้านเปิดมา13 ปีอะค่ะ
โอ้13 ปี
ค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าความยากง่ายของการทำร้านอาหารไทยในนิวยอร์กนี่ยากไหมฮะ
เดี๋ยวแอนบอกให้นะคะ ยากมายิ่งตอนนี้โดยเฉพาะเศรษฐกิจด้วยแล้วก็คนไทยเปิดร้านอาหารไทยค่อนข้างเยอะ
อืมก็คือตั้งแต่
และณตอนนี้
day one นี่คือขายข้าวแกงมาเลย
ใช่ค่ะ
อ่าราคามีการเปลี่ยนไหมครับ
ปรับ <laughs> ตอนนี้ถ้าถามราคาก็สตาร์ทตั้งแต่7.50 บาทจนตอนนี้เป็น17
แต่ค่าครองชีพที่นี่มันก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าไปกินเบเกิลมันก็
ใช่ ต้อง
20 ดอลแล้วอะ
ใช่แต่ต้องบอกว่าที่เนี่ย ingredient เรามันจะไม่ค่อยไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเราใช้ fresh ingredient
ใช้ fresh ingredient
ใช่ก็คือส่งมาจากฝั่งฟลอริดาส่งมาจากฝั่งแคลิฟอร์เนียที่นี่ไม่ได้ใช้เครื่องแกงกระป๋อง
โอ้
อ๋อทำเองก็คือแบบต้องถึงต้องอร่อยใช่ไหมแล้วมีอะไรที่แบบ
จะพิเศษกว่า ใช่ใช่ ใช่ ต้องลอง
import มาจากไทยไหมฮะ
ก็จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรนะไตปลาที่เป็นไตปลาแห้งอะเรา
กระปุก
import มาจากไทย
อ๋อไตปลาแห้งอ๋อ
ใช่แล้วก็มาทำอีกทีหนึ่ง
โหกับข้าวแต่ละอย่างมันแบบว่า
จ้ะ
คือเข้ามา
ของเรากับข้าวมันจะมีทั้งหมด 12 อย่าง 5 อย่างก็คือจะเป็น standard มีทุกวัน อีก 7 อย่างก็คือจะเป็น random สลับกันไป
สามอย่างที่ขายดีสุดคืออะไรครับ
ปลาไอหมูทอด ปลาผัดฉ่าแล้วก็แกงเคอรี่ค่ะ จะเป็นกิมมิคของร้านเลย
เอาเลยเราเอาสามอย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามันสามอย่าง17
ได้
ดอลพอดีใช่ไหมฮะ
ใช่ จ้ะ
คิดถึงอาหารไทยมาก อืม หลับตาสั่งได้แล้วไหมครับเนี่ย
ใช่บ่อยมาก <laughs> เป็นแบบ ร้านประจำ
ว้าวได้กินอาหารไทยแล้ว อืม
refresh ก่อนนะกินน้ำก่อน
กินไปเกือบจะแบบครึ่งจานแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าลืมเปิดไมค์ สงสัยวันนี้ตื่นเต้นเจอดาราเพื่อนพาเที่ยวนิวยอร์ก
ดาราเลย
เจอดารา โอเค ก็เรารีวิวไปแล้วเนาะแล้วก็ reaction มันอาจจะแบบว่าไม่เหมือนเดิมนะครับก็คือที่น้าสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นหมูหมักพริกไทยดำปลาผัดฉู่ฉี่แล้วก็มีแกงนะครับเดี๋ยวเราจะกินหมูก่อน นี่ เนี่ยมันก็ไม่เรียวแล้วอ่ะมันก็ไม่เหมือนเดิม Reaction เหมือนกินคำแรก หมูอร่อยมาก แบบว่าเห็นชิ้นหนาๆอย่างงี้ใช่ปะแต่แบบเนื้อแน่นแต่นุ่ม แล้วรสชาติถึงมากมันแบบหอมพริกไทยหอมรากผักชีมีความหวานหวานนิดๆหวานหวานเค็มๆ แล้วข้าวเขาแบบว่าแห้งๆอย่างเงี้ยดีมากเลยอ่ะดูดิ อร่อยมาก รสชาติแบบไทยเลยอ่ะ ต่อไปนี้เป็น yellow curry นะครับ chicken yellow curry รสชาติแบบ แซ่บ เหงื่อออกเลย ถ้าใครอยู่นิวยอร์กนะแล้วแบบอยากกลับบ้านอ่ะให้มากินร้านเนี้ย นี่แม่ค้าแถมให้ เป็น หมูผัด basil ส่วนใหญ่ที่นี่เขาไม่ค่อยใช้กะเพรากันหรอ
คือที่เนี่ยมันจะมี ผัดสมมติว่าผมเราเรียกว่าผัดกะเพราอ่ะเขาจะใช้ใบ basil หมายความว่าเขาจะใช้ใบโหระพาแทนใบกะเพราเพราะว่าใบกะเพราอ่ะหายากกว่าถ้าใบกะเพราเขาจะเรียกว่าแบบกะเพราแท้
Holy Basil อะไรอย่างงี้ไหม
Holy Basil ก็จะเป็นใบกะเพรา
ใบกะเพราแบบแท้
ใช่แต่ถ้าร้านไหนมีขายแบบกะเพราแท้ก็คือแบบพรีเมียมอาจจะแบบแพงขึ้นนิดนึงหรือว่าแบบคนจะแบบรีบไปกินอะไรเงี้ยเพราะว่ารสชาติจะแบบ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วมีร้านไหนที่ใช้กะเพราแท้ไหมที่พี่รู้
มีบางร้านก็ใช้อยู่แต่ว่า ก็จะไม่ได้มีตลอดปีเหมือนบางครั้งก็แบบช่วงนี้เป็นใบโหระพานะเขาก็จะต้องบอกลูกค้าว่าตอนนี้ไม่ใช่กะเพราแท้นะอะไรอย่างเงี้ย
มาครับ โอ้ น่าอีทพี่แม็กสนใจปลูกกะเพราเองไหม
น่าสนใจเนาะ
ปลูกแล้วขายอ่ะรวย
อืม
กินแล้วเหมือนได้กลับบ้านเลยอ่ะ หมูเป็นชิ้นให้หมูเยอะ ไม่ใช่แค่วิญญาณหมูไม่ใช่แค่วิญญาณไก่ไม่ใช่วิญญาณปลาของดีมากเขาใช้ของดีมากเลยนะ นี่เป็นแกงไตปลาเหรอ ดูเผ็ดอ่ะ เผ็ดเลยอ่ะ แกงไตปลาคือแซ่บมากทุกคน นึกว่าอยู่ใต้ แกงแซ่บมากเลยครับแกงไตปลาคือแบบ ถึงพริกถึงขิง เอาเว้ยอันนี้เป็นปลา เฮ้ยใช่ปะ
ปลา
ปลาเนาะ แม่ค้าแถมให้อีกแล้ว ใจดีมาก ตอนนี้คืออิ่มมาก มากินด้วยกันครับ ลองดูเขาบอกว่าเป็นมะม่วงจาก เม็กซิโก แต่ว่าเป็นแบบมะม่วงรสชาติไทย มาข้าวเหนียว มีความประเทศไทยอยู่
หอมไหม
ถือว่าทำได้ดีมากที่แบบ outside Thailand อะแบบว่าอร่อยมาก อิ่มมากทุกคน
โอ้ยพุงจะแตก
คือ portion ที่แม่ค้าให้มาก็ใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เขาแถมให้อีกก็คือแบบว่า
เออ <chuckles>
ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่
เต็มโต๊ะไปหมดเลยเมื่อกี้
เต็มโต๊ะเออแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงอีก
ข้าวเหนียวมะม่วงเด็ดมาก
ทีแรกอะว่าจะไปกินร้านอะไรนะ พา
พาต้าพาเพลิน
พาต้าพาเพลินแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปกินในเมืองอีกนะครับ
เออ
ก็เลยเดี๋ยวจะให้พี่แม็กพาไปเที่ยวพาไปเดินดูวัดไทยหน่อยว่าเป็นยังไงแล้วก็
อืม อ่าได้
grocery ใช่ไหมที่อยากจะพาไป
ใช่มันจะมีเป็น grocery คนไทย
ได้นำเลยครับ
โอเคไป
ทำไมถึงมีคำว่า Little Thailand ตรงนั้นนะพี่
เพราะว่ามันก็มีร้านไทยหลายร้านแล้วก็ คนไทยก็อยู่ตรงนี้เยอะแล้วก็จัดงานสงกรานต์บ่อยๆเขาก็เลยใช้ตรงเนี้ยเหมือนเป็นแบบ Little Thailand Way เพื่อเหมือนเป็นไว้รวมคนไทยอะไรประมาณเนี้ยป้ายเพิ่งขึ้นเมื่อปีที่แล้วมั้ง
คือวัดไทยเนี่ยมีตั้งนานแล้วไหมฮะหรือว่า recently เพิ่งมี
ก็มีนานแล้ว คือจะไม่เหมือนแบบวัดที่เรา คุ้นเคยมันจะกระทัดรัดนิดนึงเออแต่ว่าก็จะมีแบบมีโบสถ์มีอะไรอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง
อื ม ได้ คือนัทอะเคยไปวัดไทยใน LA มา แล้วก็แบบอันนั้นคือแบบโอ้โหใหญ่โต
อืม เออที่กว้างขวาง
เอ้ยไม่ได้ใหญ่โตมากหรอกแต่มันใหญ่แล้วมันก็มีที่ขายอาหารทุกๆแบบทุกๆ
อ่า
weekend อะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีไหม
อา ที่นี่จะมีเฉพาะแบบพวกตามแบบอีเวนต์หรือเทศกาลต่างๆเนี้ยเขาจะมีจัดงานอยู่
อ๋ออืมแต่ที่ LA คือแบบมีทุก week
มีแบบเป็นตลาดใช่ไหม
ใช่เป็นตลาดแบบ
เออ
นี่เลย ระหว่างทางเดินไปวัดไทยนะครับ ก็สังเกตเห็นว่าหน้าตาบ้านใน Queens เนี่ยมัน คล้ายๆกัน
เออ
ใช่ปะ
แล้วแต่ว่าบรรยากาศก็จะไม่เหมือนในแมนเลย
คือ
จะเป็นอีกทรงหนึ่ง
ฝั่งควีนส์เนี่ยเรียกว่ามันฝั่งเก่าแก่ไหม
ก็เขาเรียกว่าเป็น resident มากกว่ามันก็เลยจะเป็นบ้านแบบที่เป็นหลังๆเยอะ
เออมันดูเป็นแบบ
เยอะกว่า
บ้านซึ่ง
ใช่
ปกติคนที่เขามาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เขาซื้อหรือว่าเขา rent หรือยังไงครับ
ก็ส่วนใหญ่อะบ้านหนึ่งหลังก็จะเป็นมักจะเป็นแบบ multi family หนึ่งบ้านก็จะมีประมาณ3-4ครอบครัวแยกกันเป็นเซตเซตเซต
ฮะ
เออประตูทางเข้า
สามสี่ครอบครัวที่ไม่รู้จักกัน
ใช่
เหรอไหนไหนไหน
ก็คือเขาอาจจะแบบ
อย่างนี้เหรอสามสี่ครอบครัวเลยเหรอ
ใช่แต่เราแต่ แต่เราอาจจะมองจะไม่มองไม่ออกว่ายังไงเพราะบางทีแบบเปิดประตูแรกเข้าไปปุ๊บมันถึงจะค่อยแจกเข้าไปที่ unit แรก unit 2 unit 3
เออเออ
แล้วแต่ละ unit ก็จะมีแบบห้องครัวของตัวเองห้องน้ำของตัวเองก็คือเหมือนเป็น family เดียวกัน family อื่นไม่สามารถเข้ามาปะปนกับเราได้
อ๋อโอเค
อ่า ที่นี่มันก็จะเป็นแบบ
แต่ใช้ทางเข้าร่วมกัน
multi family แบบนี้ ใช่ใช่
แล้วอย่างที่พักที่ผมเห็นบ่อยๆในเพจพี่แม็กเนี่ยที่เรียกว่า
อ่า
Skylight Skyline Skylight
Skylight
Skylight ใช่ไหมครับเออผมเห็นแบบราคาแบบดีมากราคาน่ารัก
NYC ใช่ที่แนะนำ ใช่ใช่
คืนละเท่าไหร่อันนั้น
ก็จะเป็นแบบราคามันก็จะย่อมเยาวกว่าก็ราคาก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ100เหรียญต่อคืน
100 เหรียญก็โหก็คือราคา
ใช่
แบบย่อมเยามาก
ใช่แต่ว่ารูปแบบมันก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือนเราไปพัก Airbnb อะไรประมาณนั้นคล้ายๆ
อืม
ก็คืออาจจะแชร์ส่วนกลางอะไรเงี้ยก็จะทำให้แบบสามารถ เที่ยวนิวยอร์กได้ในราคาที่แบบประหยัด
ถ้าเกิดเทียบ เท่ากับบ้านไหนแถวๆนี้ไหมฮะผมอยากรู้ไซส์
เออ หลังนี้ก็น่าจะได้นะเออ
หลังนี้เนาะ อ่าคือไซส์ประมาณนี้
ใช่แต่ว่าก็คือเป็น
ไม่ใช่ของเราทั้งหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ก็จะแบบอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเป็นแบบ หนึ่งใน family
อ
ของบ้านหลังนั้นืเออก็จะเป็นรูปแบบของที่พักที่นี่ก็จะประมาณนี้
มอืมอืม อืมอืมแล้วแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคนไทยมาใช้หรือว่าก็มีหมดเล่ยครับ
ใช เฉพาะลูกค้าคนไทยเท่านั้น
อ่า
ก็ถ้าสนใจก็ลอง ติดต่อดูได้นะ
อืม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 แต่ค่าครองชีพที่นี่มันแพงเนาะแพงไหม <laughs> แพงไหม
แพง <laughs> แพงก็คือถ้าเกิดสมมติแบบเต็มที่อ่ะใช้เต็มที่ก็คือไม่เหลือก็ต้องแบบว่า <laughs> คำนวณดีๆ
เออคืออะ
จะวาง budget ดีๆอืม
แล้วอย่างแบบสวัสดิการของที่เนี่ยดีไหมพี่
ก็คือเหมือนกับว่าทุกคนก็ จะต้องเสีย tax เสียอะไรเก็บเอาไว้เพื่อให้แบบช่วงที่เกษียณแล้วเขาก็จะมีเงิน ย้อนกลับมาให้เราเออก็เหมือนเป็นสวัสดิการ
เลี้ยง อ๋อ
ตอนเกษียณนั่นแหละ
อื
เออ ก็แล้วแต่ละคนเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรอะคำนวณตามภาษีที่ตัวเองจ่ายไป
ม ที่นี่เสีย tax เยอะใช่ไหมครับ
ก็เสีย tax เยอะก็เป็น tax bracket ก็ขึ้นอยู่กับรายได้
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ก็จะมี ก็20-30แล้วแต่รายได้จริงๆต้องแบบมานั่งคำนวณดู
อื ม ดูพี่แม็กเหนื่อยอ่ะเดินไปพูดไป <laughs> ปกติไม่ค่อยได้ vlog อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
ผมมา vlog คนจีนเดินไปพูดไปนี่พี่แม็กดูหอบอ่ะ
ก็ รู้สึกแบบว่า แบบทำไมนัด
<laughs> ดูหอบ
ทำได้ยังไง
แล้วดูลองถือกล้องผมดูไหม
เออดูแบบโอ้โหแล้วก็ไม่ได้เบาด้วยนะสิ่งเนี้ย
ลอง
Oh my god
สบายตัวแล้วตอนนี้ โอเคเหนื่อยๆเดี๋ยวเราไปสงบจิตใจกันที่วัดไทยนะครับเดี๋ยวข้างหน้านั่นแหละ
เออ ดีครับดีต้องการพักแหละ <laughs> ต้องการนั่งพัก
อ๋อเราถึงวัดแล้ว วัดพุทธไทยถาวร
ไปถาวรวัด
วนารามใช่ไหม
ข้างบนมีพระแก้วมรกตด้วยนะ
อ๋อสมเด็จพระพุทธจารย์โต ก็ท่าน
ก็มา
ก็อยู่ที่นี่ท่านก็มีที่นี่ด้วย ที่วัดนี้ก็มีท่านด้วย ใช้คำไม่ถูกเลย
ขึ้นไปดูไหม
ขึ้นไปดูได้ใช่ไหมครับขออนุญาตเข้าไปดู
ได้ อ้าวล็อก
ล็อก
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ สวัสดีครับ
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 นี่ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
ได้
โอเค พระอาจารย์อยู่ที่ไหนนะครับเนี่ย
ก็ อาตมาเพิ่งมาได้3-4 อาทิตย์เอง
อ๋อ
<coughs> เขตนี้นี่จะมีหลายชนชาตินะ
อืม
ชนชาติเชื้อชาติที่นี่ก็มีพระแก้วมรกตอยู่
อืม
ด้านบนก็เรียกว่าเป็นที่พึ่งของชาวพุทธเรา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ เมื่อกี้เราก็ถวายสังฆทานทำบุญเรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวขึ้นมา ชั้น3
ใช่มาสักการะพระแก้วมรกต
สง่างามมาก สวยมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าซูเปอร์ที่ขายของไทยๆนะครับ ชื่อร้านว่า Pata Market เดี๋ยวไปดูว่าข้างในเขาแบบขายอะไรบ้างราคาเป็นยังไงเฮ้ย นี่เขามีขายนี่ด้วย Bubble Milk Tea Taro Milk Tea Honey Honey Dew คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ มัทฉะ อันนี้มัทฉะปะ งง <laughs> ว้าว
เลือกเลย
อุ้ย
ยินไหวว่า
ไม่ไหวแล้ว
Ready to eat เยอะแยะมากมาย
อุ้ย มีค่าคุกกะปิด้วย 12 ดอลลาร์ อันนี้ลาบไหม มีลาบ มีข้าวกะเพราด้วย 10 ดอล โอ้โห เฮ้ย นี่ไง มีขายใบกะเพราด้วย 6 ดอลลาร์
กะเพราแท้
เอาไปผัดได้ประมาณ 3 จาน แล้วอย่างของพวกเนี้ยครับ อันนี้คือจากไทย
ก็สั่งมาจาก
tariff แพงไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังราคาที่ร้านนี่ยังราคาปกติทุกอย่าง
กาแฟนะครับ ก็มีนะฮะ ชาไทย ชาตรามือ โอวัลติน โอ้โห ถ้าเกิดว่าคนไทยอยู่ย่านนี้ไม่อดตายนะครับ มีทุกอย่าง <laughs> ในนี้มีทุกอย่าง เฮ้ย อันนี้คือแบบประเทศไทยเลย นี่ แซนด์วิช
เซนโบราณ
อะไรนะ แซนด์วิชโบราณเออ
อะไรอ่ะที่สามย่านเหรอ
แซนด์วิชหมูหยอง แบบโบราณโบราณ เขามีขายพวกแบบขนมเล ต่างๆ หลายรสชาติเลย มีครบ เครื่องดื่มอะไรอร่อยครับที่นี่
มีทุกอย่าง
เอา milk tea แล้วกันครับ
ได้ค่ะ
ขายหมดทุกวันเลยไหมครับเนี่ย
สักประมาณอาทิตย์ก็หมด2 อาทิตย์ก็หมดไปแล้วแต่
ครับ มีแกงด้วยนี่ ไข่พะโล้ ไตปลาจับฉ่าย แกงเลียง ส้มปลาทอด โห น้ำพริกกะปิ โอ้โห
กะปิปลาร้า
ครบจบ ครบจบจริงๆ
ไม่มีแหนมด้วย
สอขอนแก่น นี่เพิ่งไปมาเลยขอนแก่น คุณแม่ชื่ออะไรครับ
คุณแม่พลอยพันธ์ค่ะ
นี่เลี้ยงชานมเราด้วย ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วมาเที่ยวใหม่นะ มาอุดหนุนใหม่นะ
<laughs> ได้ คุณแม่ เปิดร้านนี้มานานยังครับเนี่ย
ปีนี้ปีที่7
ปีนี้ปีที่7
ใช่
โอ้ก็คือขายแบบว่าของ import จากไทยอย่างเดียวเลย
ใช่ก็ต้องสั่งจากเมืองไทยมา
แล้วเรา ริเริ่มมาขายได้ไงอะครับ แต่ว่า
ลูกชายอยู่ที่นี่
อืม
ลูกอยาก ทำอะไรเล่นๆสักหน่อยนึง
ตอนนี้ก็คือมี citizen ที่นี่แล้วไหมครับ สุดยอดยอด เข้าไปในเมืองบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยเหมือนกัน
คุณแม่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ เอากรุงเทพอ๋อโอเคอ๋อน่ารักมากเลย
กรุงเทพ
ถ้าใครอยากได้ของไทยๆ ขนมไทยๆ วัตถุดิบไทยนะครับ มีกะเพราด้วย มีขายผัดกะเพราด้วยเนาะใช่ไหมครับเห็นอยู่
มีค่ะ มีอาหารสด
มาที่ร้านนี้ชื่อว่า พาทามาร์เก็ต
พาต้า
พาต้า
ใช่พาต้ามาร์เก็ต
มาร์เก็ต พาต้ามาร์เก็ต เป็นชานมไต้หวันเลยครับเนี่ย
อร่อยไหมคะ
เป็นชาแบบหอมๆหวานๆ
ใช่
กินแล้วสดชื่น
<chuckles>
โอเคก็วันนี้สนุกมากเลยครับพี่แม็ก
เป็นไงควีน
ได้ เจาะลึก
ได้เห็นบรรยากาศครบทุกอย่าง
ใช่รู้สึกว่ามันเป็นย่านที่แบบเงียบสงบดีแล้วก็
อืม
ดูอบอุ่นดีนะมันแบบดูครบดีอะแบบเจอคนไทยน่ารัก
เจอคนไทยเยอะเหมือนอยู่เมืองไทย
แล้วก็มีร้านอาหารไทยมีของร้านขายของไทย
อืม อืม
แล้วก็
มีวัดไทย
มีวัดไทยเรื่องจริงแบบที่ผ่านมาก็เดินแบบมีข้าวมันไก่มีนู่นมีนี่ที่แบบว่า
อ่า
สามารถมาใช้ชีวิต explore นี้ได้อีกวันหนึ่งเลยอะแต่ว่า
อืม
ไม่พอจริงๆทุกคนเท่านี้คือ
<laughs>
ตะลุยกินก็ไม่พอแล้ว ของกินเยอะมากนะครับก็ต้องขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะครับที่พานัดทัวร์วันนี้นะครับ
โอเค ยินดีมาก
ได้เลยนะครับก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทักไปหาพี่แม็กซ์ได้เผื่อแบบ อยากรู้เกี่ยวกับนิวยอร์กอยากรู้ว่าเดินทางอะไรยังไงหรือว่าแบบ
อืม
คำแนะนำในการเดินทางไปเที่ยวนิวยอร์กจริงๆตอนที่แบบลงสนามบินก็แอบดูนะเพราะว่า
อ่าอ่า
เรื่องรถอย่างเงี้ยจะโดนคนลากไปใช่ไหม
อืม เออใช่ใช่ใช่
เพราะตอนนั้นลงสนามบินน่ะ
มีป่ะ
มีคนมายืนรอเพียบแล้วก็แบบ
เหรอ คนไหนวะ <chuckles> น่ากลัว
แบบเยอะเลยแบบว่า you want the car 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 อยู่แบบ
อ่าเออเออ
Uber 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 อะไรอย่างเงี้ย
5 เรื่องเตือนภัยนะครับที่ต้องรู้ก่อนมาเที่ยวนิวยอร์ก
trick ก็คือ
อืม
ถ้าเกิดแท็กซี่ก็ต้องคันสีเหลืองเท่านั้นที่เป็นทางการกับเรียก
ใช่ ใช่
Uber แบบในแอปเลย
ใช่นี่แหละ
ไม่งั้นจะโดนลากไปไกล
ถูกต้องนี่เลยก็เลยพยายามแบบทำคอนเทนต์ <chuckles> ย้ำเตือนไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าก็ยังมีคนโดนอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ย
How to ก็ไปดูแบบเพจพี่แม็กได้นะครับมีอะไรอยากฝากถึง
อืม ใช่ครับ
คนดูไหมฮะทริปสั้นๆ
ก็นิวยอร์กไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับทุกคนแล้วมันก็ทำคอนเทนต์เอาไว้ให้แล้วก็ยังไงก็ลองไป ติดตามกันได้นะบอกเลยว่าแบบไม่ยาก
ได้เลยครับขอบคุณครับบ๊ายบายโอ้ยสวยมากนกบินผ่านด้วย
บ๊ายบายโอ้โฮ ใครปล่อยคิว เอฟเฟกต์ด้วย <chuckles>
เออ